นี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้รับการสนับสนุน พันธุ์กระบือจำนวน ยี่สิบห้า ตัวนะครับตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริซึ่งเราได้นำมามอบให้ พี่น้องเกษตรกร บ้านหนองว่าตำบลครบุรีใต้ อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมาจำนวน ยี่สิบสอง รายนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรที่ผ่านการคัดเลือกมีคุณสมบัติถูกต้องครบถ้วนตามที่ปศุสัตว์อำเภอได้ออกไปตรวจสอบและก็มีศักยภาพในการเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นมี มีใจรักสัตว์นะครับ มีการทำคอกทำโรงเรือนให้ ให้พันธุ์สัตว์เหล่านี้แล้วก็ มีการปลูกหญ้าให้ด้วยนะครับก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณผู้ที่มีผู้ที่บริจาค นะครับไม่ว่าจะเป็นบริจาคพันธุ์สัตว์เองหรือบริจาคเป็นเงินนะครับผ่านมาทางโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริของกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็ทางกรมก็ไปจัดซื้อจัดหาพันธุ์สัตว์เหล่านี้มามอบให้แก่เกษตรกรนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาจังหวัดนครราชสีมาได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าตัวนะครับหรือมอบให้เกษตรกรจำนวนเกือบ สองหมื่น รายนะครับและก็อยากจะ กราบเรียน พี่น้องที่มีจิตศรัทธาบริจาคว่าเราได้นำพันธุ์สัตว์เหล่านี้ มามอบถึงมือเกษตรกรที่มีคุณสมบัติถูกต้องนะครับและเราก็ทางสำนักงานเองก็ ได้แจ้งให้ทางทุกอำเภอนะครับได้มีการตรวจติดตามในทุกๆเดือนเพื่อให้ พันธุ์สัตว์ที่ผู้มีจิตศรัทธาได้กรุณาบริจาคมานี้นะครับได้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับแล้วก็มีความมีประสิทธิภาพในการดำเนินการโครงการพันธุ์สัตว์เหล่านี้ถึงมือของเกษตรกรทุกคนนะครับแล้วก็ การดำเนินการต่างๆตามโครงการนี้นะครับไม่มีการเรียกร้องค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการบริการฟรีนอกจากนี้แล้วทางสำนักงานเองก็จะออกไปตรวจติดตาม เป็นระยะระยะและก็ปฏิบัติกำชับให้ทางอำเภอได้ปฏิบัติ ตามเงื่อนไขของโครงการให้ถูกต้องทุกประการนะครับก็อยากจะสร้างความ มั่นใจให้พี่น้อง ผู้มีจิตศรัทธานะครับได้สบายใจว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับ ได้นำไปใช้ประโยชน์ในการ จัดซื้อจัดหาพันธุ์สัตว์นะครับไปมอบให้แก่เกษตรกรถึงมือเกษตรกรแล้วก็ผมก็ย้ำกับเกษตรกรตลอดเวลาว่าสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ที่เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความร่มเย็นแก่สัตว์เหล่านี้ให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์เหล่านี้โดยการสร้างคอกสร้างโรงเรือนมีการจัดหาน้ำมีการจัดหาอาหาร มีการดูแลรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์แล้วก็สัตว์เหล่านี้เมื่อมีความสมบูรณ์ก็จะได้ มีการขยายพันธุ์แล้วก็ มีการให้ผลิตให้ผลผลิตหรือผลิตผลเหล่านี้แก่พี่น้องเกษตรกรตามวัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าวครับ
ครับผมนายบัญชาชุติมันตานนท์ ปศุสัตว์อำเภอคอนบุรีนะครับในวันนี้ก็จะมีการ ส่งมอบกระบือจำนวน ยี่สิบห้า ตัวนะครับให้เกษตรกรในบ้านหนองว่าหมู่ที่เจ็ดตำบลคอนบุรีใต้ อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับก็มีการคัดเลือกกลุ่มเกษตรกรที่ ต้องการที่จะเลี้ยงจริงๆนะครับก็จะมีการปลูกแปลงหญ้ามีการสร้างคอกสร้างโรงเรือนนะครับเพื่อ เลี้ยงขยายพันธุ์แล้วก็จะมีการส่งมอบกระบือเมื่ออายุครบ สิบแปด เดือนนะครับขอขอบคุณไปยังผู้ที่ มีจิตศรัทธาที่ไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์นะครับซึ่ง ก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของของท่านนะครับที่ส่งให้ เกษตรกรในพื้นที่ ตำบลคอนบุรีใต้เนี่ยได้เลี้ยงดู ก็ ชาวบ้านที่นี่ก็จะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะครับ ครับ
ครับผมนายประกอบพระพายครับผมอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าหมู่หนึ่งตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณท่านทางกรมปศุสัตว์นะครับ ที่ท่านมีโครงการนำโค กระบือ มาให้ราษฎรได้รับเลี้ยงนะครับ ผมก็จะนำไปเลี้ยงอย่างดีนะครับแล้วก็จะสร้างคอก ปลูกหญ้าทำแปลงหญ้านะครับไว้สำหรับเลี้ยง ขอบคุณผู้ที่ ถ่ายชีวิต โคกระบือ ที่มาให้ราษฎรขอบคุณท่านมากครับท่านมีจิตเมตตา นะครับที่ท่าน ถ่ายมาให้ราษฎรได้รับเลี้ยงในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับ